เราอยู่ในเกมมือถือจำลองการใช้ชีวิตนะครับ แนวปลูกผักทำฟาร์มเนาะ อันนี้เลือกตัวละครกันก่อนนะครับ มีผู้หญิงกับผู้ชาย สามารถตกแต่งตัวละครได้นะครับ เสื้อผ้าเนาะ แล้วก็ทรงผมนะครับ สีผม สีของดวงตา สีผิวนะครับ แล้วก็ตกแต่งหน้า จะมีหนวดแมวไหมนะครับ มีแก้มเขินไหม หรือว่าติดดาวไหมนะครับ พอเราตั้งชื่อเสร็จแล้วนะครับ ตัวเกมก็จะเข้า cutscene เนื้อเรื่องเนาะ ตรงนี้ไม่สามารถกดข้ามได้นะครับ ภาพเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับจิบลินะครับ สตูดิโอจิบลิเนาะ ถ้าใครเคยดูแอนิเมชันนะครับ แล้วก็สามารถออนไลน์เล่นกับเพื่อนได้เนาะ ก็จะเห็นเป็นเหมือนเป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์เดียวกันนี่แหละ ก็จะเจอกับผู้เล่นอื่นด้วย เกมไม่มีภาษาไทยนะครับ แล้วก็ปรับภาพได้สูงสุดจะเป็น Extreme Frame Rate หกสิบ นะครับ ตรงนี้จะแสดงผู้เล่นกี่คนนะภายในจอเนาะ สูงสุด สิบห้า คน แล้วก็ซ่อนชื่อไหมนะครับ ชื่อของคนอื่นนี่แหละ จากนั้นก็กดเซฟ
今日は暑すぎ。早く村に帰ろう。
อากาศร้อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่หมู่บ้านกัน ก็จะเป็นแนวการใช้ชีวิตในชนบทญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้เรามาที่หมู่บ้านแล้วนะครับ กดที่ quest ได้เลย เดี๋ยวตัวละครก็จะวิ่งไปเองเนาะ สามารถ add เพื่อนได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นผูกมิตรกับ เอ็น พี ซี ภายในเกม ในจดหมายเนี่ยจะมีแจกกระเป๋าด้วยนะครับ จะเป็นแฟชั่นเนาะ แล้วก็ตรงรูปตัวละครเนี่ยจะบอกเกี่ยวกับระบบเบื้องต้นนะครับ ก็จะมีขุดเหมือง มีตัดหญ้านะครับ ฟันไม้เนาะ เลี้ยงสัตว์นะครับ ล่าสัตว์ ตกปลา ตรงนี้น่าจะเป็นทำอาหารนะครับ แล้วก็คราฟเนาะ อ๋อ เหมือนจะเป็นพวกตัดชุดอะไรต่างๆนี่แหละ พวกตัดชุดนะครับ ตัดเสื้อผ้าอะไรต่างๆ เดี๋ยวเราจะต้องไปคุยกับมาซาโอะนะครับ ตรงนี้สามารถแชทกับผู้เล่นอื่นได้ ตรงเท้าสีเหลืองเนี่ยคือวิ่งกับเดินนะครับ ตรงโทรโข่งก็จะเป็นแนวแบบตะโกนพอคุยเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้เคียวมานะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะไปที่บ้านกันก็จะเป็นบ้านเก่านะครับบ้านแบบ ใกล้พังแล้วล่ะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของเรานะครับ หญ้าขึ้นรกเนาะมีต้นไม้นะครับมีหินอะไรต่างๆมีซากปรักหักพังนะครับ มีสะพานที่ต้องซ่อม มีจักรยานให้คันหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่านะแล้วก็บ้านหนึ่งหลังนะครับ ตรงนี้เขาจะสอนเราเกี่ยวหญ้าก่อน อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะคราฟไม้นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นโต๊ะคราฟหิน อันนี้ยังไม่รู้ว่าคืออะไรนะ เพราะว่ามันไม่ขึ้นให้กดนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราจะไปที่ประตูกัน ตรงนี้ก็จะเป็นการ อัปเกรดบ้านนะครับเนี่ย แล้วก็ หัวข้อที่สองจะเป็นการจัดการบ้านนะครับ สามารถชวนเพื่อนเข้ามาได้นะครับ ไปบ้านของเพื่อนก็ได้นะ เดี๋ยวลองไปดูนะครับ คนนี้เลเวลยี่สิบแปดใช่ไหม อ๋อ ตอนนี้ยังไปไม่ได้นะครับ เราต้องซ่อมบ้านอะไรให้เสร็จก่อน มีตัวละครใหม่เข้ามานะครับ ก็จะเป็นเหมือนช่างประจำหมู่บ้านเนาะ เพราะว่าประตูเราเปิดไม่ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการแอดเพื่อนกันนะครับ ติ้งติ้งเมื่อกี้ แล้วเราจะได้ขวานมา เดี๋ยวเราจะไปฟันไม้กันนะครับ ทั้งหมด แปดท่อน ได้ต้นละสองท่อน ครบแล้วไปที่ โต๊ะคราฟนะครับ เราต้องเอาไปแปรรูปก่อน โอเค ได้สี่อันนะครับ แล้วก็ รอเวลา สี่สิบ วิเนาะ สามารถกดเร่งได้นะครับ โดยใช้ตั๋วเร่งหรือว่าใช้ทองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปซ่อมประตูกัน ตรงนี้ก็จะเป็น เอ็น พี ซี ทั้งหมดภายในเกมนะครับ รางวัลแจกฟรีก็จะเป็นหอยทองนะครับ กดซ่อมไป กีเตอร์ขุดหินเนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปซื้อนะครับ ที่ร้านค้า ตรงจักรยานยังไปไม่ได้ เดี๋ยวเราเข้าไปในห้องกัน สภาพบ้านก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ ต้องซ่อมแซมอะไรอีกเยอะเลย ใครที่ชอบเกมแนวนี้นะครับ ลองโหลดมาเล่นกันได้เนาะ เดี๋ยวเราก็ต้องซ่อมบ้านนะครับ เก็บกวาดอะไรต่างๆก่อน แล้วก็ ไปปลูกผักทำฟาร์มนะครับ ผูกมิตรกับ เอ็น พี ซี แล้วก็ผูกมิตรกับเพื่อนนะครับ เลี้ยงสัตว์ ตกปลานะครับ อะไรต่างๆ ตอนนี้เปิดให้เล่นใน iOS นะครับ ส่วน Android เนี่ยกดลงทะเบียนไว้ก่อนเนาะ ถ้าเปิดจริงแล้วก็สามารถกดโหลดได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็น เรื่องราวนะครับ ย้อนไป ตัวเรากับคุณยายเนาะ นี่น่าจะเป็นบ้านของคุณยายนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า